นี่คือสภาพการจราจรถนนมิตรภาพช่วงหลักกิโลเมตรที่ 58-59 นะคะ
รถแออัดหนาแน่นเต็มทุกช่องทาง เคลื่อนตัวได้ค่อนข้างช้านะคะ สลับกับหยุดนิ่ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือจังหวัดนครราชสีมา 7 คน สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังเป็นการขับรถเร็วร้อยละ 33.2 รองลงมาดื่มแล้วขับค่ะร้อยละ 29.6
สงกรานต์เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน มีประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนา และเดินทางท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และการเดินทางโดยคนจำนวนมาก ส่งผลให้อัตราการเกิดอุบัติเหตุตามมา สำหรับเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 นี้ ได้กำหนดให้วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เมษายน เป็นช่วง 7 วันอันตราย โดยแต่ละพื้นที่หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง รวมถึงกลุ่มอาสาสมัครจากองค์กรต่างๆ ได้จัดจุดบริการประชาชนตลอดเส้นทาง เพื่อเป็นจุดพักรถ พักคน คลายความเหนื่อยล้าจากการเดินทางในระยะเวลาที่ยาวนานกว่าปกติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โดยดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ จึงร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงการสูญเสียชีวิตและทรัพย์ให้น้อยลงที่สุด และได้มอบหมายให้รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประกอบด้วย นายสมเกียรติ ตันดิลกตระกูล และนายวิรชาติทุ่งไผ่แหลม พร้อมด้วยส่วนราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่จุดบริการประชาชน เพื่อสนับสนุนและส่งมอบสิ่งของ อาทิ เสื้อสะท้อนแสง กรวยจราจร น้ำดื่ม ขนม เครื่องดื่มบำรุงกำลัง และสเปรย์แอลกอฮอล์ มอบให้กับเจ้าหน้าที่จุดบริการ ผู้ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางผ่านจังหวัดนครราชสีมา ที่จุดบริการต่างๆ ดังนี้ จุดบริการประชาชนริมถนนมิตรภาพ บริเวณตรงข้ามสำนักงานเทศบาลตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออก จังหวัดนครราชสีมา จุดพักรถ ริมถนนมิตรภาพ บริเวณแยกต่างระดับ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จุดบริการประชาชน บริเวณสี่แยกโชคชัย อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา และจุดบริการประชาชน บริเวณสี่แยกปั๊มปตท.ตำบลเมืองคง อำเภอคง โดยมีนายอำเภอ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ อาสาสมัครกู้ภัย อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในพื้นที่ทั้ง 3 อำเภอ ร่วมสนับสนุนกำลังพลเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติภารกิจ ณ จุดบริการประชาชน ดังที่กล่าวมา นับว่าเป็นความร่วมมือบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานต่างๆ นอกจากนี้ ดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ยังได้แสดงออกถึงความห่วงใย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานประจำจุดบริการที่ปฏิบัติงานตลอดระยะเวลา 7 วันอันตราย ในการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งแต่ละครั้งมักจะก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินต่อพี่น้องประชาชนอย่างมาก อย่างไรก็ตาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ร่วมแรงร่วมใจทำหน้าที่เป็นอย่างดี และฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงเทศกาลเอง ก็ต้องตระหนักและรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมทางด้วยการขับขี่ยานพาหนะ อย่างมีสติ ไม่ประมาท เคารพกฎจราจร เพื่อให้การเดินทางช่วงเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลไหนๆ ก็เดินทางกลับบ้านได้ด้วยความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ